สวัสดีครับ การสอบบรรเลงดนตรีไทยวงปี่พาทย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 เพลงต้อยติ่งของ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
3, 4.